อันนี้ต้องบอกว่าเป็นการรายงานด่วนเลยนะครับผมแบบ breaking news เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าโบรูโตะในตอนล่าสุดเนี่ยก็มีภาพหลุดออกมานะครับต้องบอกว่าซาราดะเกือบหลับแต่กลับมาได้นั่นเองนะครับเพราะว่าในตอนล่าสุดที่มีภาพหลุดออกมาแค่ภาพเดียวนะครับมันเป็นรูปภาพที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเท่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ดูแล้วคู่ต่อสู้คู่นี้เนี่ยสนุกแน่นอนส่วนใครเข้ามาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าซึ่งภาพที่หลุดออกมานะครับหลายท่านที่เป็นแฟนนารูโตะโบรูโตะนะครับไม่ว่าจะติดตามในเพจหรือว่าดูตามช่องทางต่างๆเนี่ยน่าจะได้เห็นแล้วว่าภาพที่หลุดมาเนี่ยมันเป็นภาพที่ฮิดารินะครับผมมีการโจมตีใส่ซาราดะด้วยพันปักษานั่นเองนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับมันทำให้ตัวของซาราดะนั้นเนี่ยหลบได้นะครับผมเขาอาจจะใช้ในดวงแหวนเนาะแล้วก็มองการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับคิดว่าฮิดาริเนี่ยน่าจะโผล่ออกมาจากไอเส้นนะครับผมที่เป็นรอยกรงเล็บของโค้ดนั่นเองนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าเขาเองเนี่ยก็ใช้ความสามารถในการแบบทะลุผ่านไอเส้นพวกนี้ได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าในฉากเนี่ยมีโคโนฮามารุนะครับผมที่มาด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรนะครับอาจจะมาช่วยเหลือซาราดะในการต่อสู้ฮิดาริก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็น่าจะยังไม่รู้ตัวหรอกว่าตัวเองเองเนี่ยก็เป็นเป้าหมายนะครับของทางด้านสี่ศัตรูตัวใหม่เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นเป้าหมายของมัตสึรินั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าสรุปแล้วโคโนฮามารุเนี่ยมาทำอะไรนะครับและตัวของมัตสึริเนี่ยเขาจะมาเก็บงานที่เป็นเป้าหมายของเขาเองด้วยหรือเปล่านะครับผมซึ่งตรงนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็ต้องรอดูใช่ไหมว่าไอ้ภาพที่หลุดออกมาเนี่ยมันอยู่ช่วงไหนนะครับของทางด้านตอนที่ สิบ หรือว่าตอนที่ เก้าสิบ นะครับของมังงะโบรูโตะนั่นเองซึ่งเราไม่รู้ใช่ไหมแต่ถ้าจะให้ผมเดาเนี่ยผมมองว่าไม่ช่วงกลางก็ช่วงท้ายเลยนะครับสำหรับไอ้ภาพที่มันหลุดออกมานะจริงๆมันมีประมาณเท่านี้แหละมันไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับแล้วมันก็มีเรื่องตลกนะครับที่แบบแฟนๆชาวต่างชาติเนี่ยเขาจับมาโยงกันเนาะก็คือตัวของซาสึเกะตั้งแต่ในภาคของนารูโตะเนี่ยก็แบบคิดจะทำร้ายครอบครัวตัวเองเนี่ยหลายคนแล้วนะครับเริ่มจากอิทาจิเนี่ยก็เคยต่อสู้กันมาแล้วใช่ไหมแน่นอนว่าเคยคิดที่จะทำร้ายอิทาจิมาแล้วนะครับแต่ที่มันแบบว่าตลกยิ่งกว่านั้นคือไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นเมียเนี่ยก็เคยถูกซาสึเกะเนี่ยคิดที่จะฆ่ามาแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะอย่างในตอนที่ตัวของซาสึเกะนะครับจะโจมตีใส่ซากุระในตอนที่มันแบบว่าเหมือนแบบซากุระเนี่ยเหมือนจะไปฆ่ามันใช่ไหมแล้วมันก็รู้ทันอย่างเงี้ยมันก็เลยจะโจมตีใส่ซากุระไปนะครับในตอนนั้นแล้วก็ซาราดะเองเนี่ยก็มีในช่วงแรกใช่ไหมที่ซาสึเกะเนี่ยเกือบจะโจมตีใส่เขาแต่พอรู้ว่าเป็นลูกก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับผมแต่ณตรงนี้เนี่ยคือ กะเอาให้ตายเลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ซาสึเกะนะแต่ฮิดาริเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นเหมือนแบบตัวตนของซาสึเกะอีกหนึ่งตัวนะครับเพราะว่ามันเอาจักระจากซาสึเกะมาเป็นตัวของมันใช่ไหมซึ่งแน่นอนมันก็เลยทำให้แฟนๆชาวต่างชาติเนี่ยรวบรวมไอ้ภาพที่ซาสึเกะเนี่ยหันคมเขี้ยวหรือว่าหันแบบว่ามือนะครับใส่พวกครอบครัวหรือว่าคนที่ตัวเองรักเนี่ยเอามารวมๆกันนั่นเองนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเกี่ยวกับภาพหลุดภาพแรกของมังงะโบรูโตะในตอนหน้านะครับก็รอติดตามกันแล้วกันว่าความสนุกความเดือดเนี่ยมันจะทวีคูณขึ้นมากแค่ไหนนะครับหลังจากผ่านช่วง time skip ไปแล้วก็ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากด้วยเหมือนกันก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและรวมถึงว่าถ้าใครสนใจเกี่ยวกับมังงะมหาเวทผนึกมารนะครับผมที่เราทำเกี่ยวกับพลังสูงสุดของราชวิญญาณคำสาปเนี่ยสามารถกดดูต่อได้ที่นี่เลย